สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับร้าน Biker Club Phitsanulok นะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้าใหม่เนาะสินค้าเข้าใหม่เป็นหมวกของ HJC นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็มาแกะกล่องให้ชมกันนะครับ เมื่อกี้แกะกล่องไปแล้วตอนไลฟ์ใน TikTok นะครับ อันนี้ก็มาทำรีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่หมวกแนว Touring Adventure นะครับของ HJC นะครับ ชื่อรุ่นว่า Alpha หกสิบแน่เป็นหมวก Touring Adventure ตัวท็อปล่าสุดนะครับอ่าเดี๋ยวจากนี้ก็จะมีมาอีกนะครับของ Alpha หกสิบ นะครับ ตอนนี้จะเป็นล็อตแรกนะครับ ก็จะมีสีพื้นแล้วก็จะมีสีลายแบบนี้เนาะที่เป็น detail เขา เขาจะมีประมาณ ตอนนี้เข้ามามีประมาณ สี่ห้า สีนะครับ นี่ นี่ครับ ดูให้ให้ดูนวม ครับนวมก็จะ นี่แล้วก็สายรัดคางจะเป็นแบบ ดี ดี ring นะครับ สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี ring ก็ สำหรับหมวก แนวนี้นะครับ ก็ความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก สายรัดคางแบบ ดี ดี ring มานะครับ ตัวเนี้ย น้ำหนักค่อนข้างดีนะครับตัวให้ดูตรงนี้ก่อนตรงนี้เหมือนจะ forged carbon นะแต่ไม่ใช่ ให้ดู detail เขาก่อนเนาะ เหมือนจะเป็น forged carbon นะครับ แต่ไม่ใช่จะเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เคลือบอีกทีนึงแต่ตัวคาร์บอนน่ะเดี๋ยวจะมีมาแน่นอนนะครับ ต้องรออีก น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่มีมาแน่นะครับเพราะว่าสินค้าก็สั่งไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะมาคนละล็อตกันนะครับ ตัวนี้ก็จะ นี่ให้ดู detail ของ แว่นกันแดดเขานะครับ แว่นกันแดดเขาก็จะคล้ายๆของ ไอ เก้าหนึ่ง ใช่ไหมเออ ไอ เก้าหนึ่ง นะครับนี่ลงมาแบบค่อนข้าง ค่อนข้างแบบ มิดเลยนะครับ แต่ว่าที่มันดูไม่มิดเนาะเพราะว่าตัว หมวกแนวเนี้ยแนว Touring Adventure อะ คางมันจะยาวมันก็เลยจะดูแบบว่ามี ระยะห่างของตัวนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องลองใส่ดูว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยมันจะเห็นช่องแสงเหลือตรงนี้เยอะไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นหมวก gen ใหม่ๆของ HJC อ่ะมันลงมาค่อนข้างเยอะไงผมว่าน่าจะเหลือไม่เยอะนะครับ ช่องลมตรงคางนี่ เบลเลอร์เลยนะครับนี่ให้ให้ดูนะเบลเลอร์เลย ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากก็เข้าไป flow ไล่ฝ้าอะไรได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีแบบด้านข้างนี้นิดหน่อยนะครับ ด้านข้างตรงสองข้างนี้นะครับ นิดหน่อย หลักๆก็จะเป็นข้างบนนะครับ ส่วนช่องลมด้านบนก็จะมี ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็สไลด์เปิดปิดตรงนี้ นี่สไลด์เปิดปิด peak สามารถถอดได้นะครับ peak สามารถถอดได้ของแถมที่เขามีให้เนาะเมื่อกี้ผมแกะมาแล้ว จะเป็น shield Smoke นะครับนี่ shield Smoke ก็ มืดประมาณหนึ่งนะสักเป็นอืมถ้า ดูไม่ผิดก็สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ rate เขาอะ เขาจะเขียนไว้ว่า for daytime use only ก็คือสำหรับขี่กลางวันโดยเฉพาะนะครับ แล้วในกล่องเขาก็จะมี แผ่นกันฝ้า แผ่นกันฝ้าให้นะครับ นี่แผ่นกันฝ้า แผ่นกันฝ้าเขานะครับ ก็จะเป็นแผ่นกันฝ้า รุ่นใหม่รหัสใหม่ล่าสุดนะครับของ Pinlock เขาครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้าง กันฝ้าได้ดีนะครับ ตัว รหัสใหม่นะครับ จะดีกว่ารหัส เก่าๆอื่นๆนะครับ ก็ดีพอสมควรนะครับ ตัวนี้ ถอดพีคได้เดี๋ยวถอดให้ดู นะครับ ตอนข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งเนาะตอนที่เปลี่ยนชิลนะครับ ไม่ต้องถอดพีคนะเดี๋ยวถอดให้ดู นะครับ เราเปิดสุดเหมือน <coughs> เหมือน หมวกยี่ห้ออื่นๆ รุ่นอื่นๆได้เลยนะครับ แล้วก็ดันสลัก นะครับ ดันสลักได้เลย แล้วค่อยๆเอาออกนะครับ นี่ออกมาแล้ว นะครับ แต่พีคเขาเนี่ยต้องดูต้องต้องให้ดูก่อนว่ามันคนละทรง มันคนละทรงตอนแรกผมก็งง มันคนละทรง <laughs> นะครับ นี่ อันนี้อันนี้ชิวใสเนาะแต่ชิว Smoke มันเป็นทรงนี้ มันมี ตรงกลางมาเนาะมันมีเดือยตรงกลางมาตรงนี้ ตอนแรกผมก็เอ๊ะมันต้องถอด ช่องลมอีกเหรออะไรเงี้ย ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ปรากฏว่าไม่ใช่ ปรากฏว่ามันใส่แล้วมันจะเป็นทรงนี้นะผมใส่ให้ดู ใส่แล้วจะเป็นทรงนี้นะครับ ตัวดันชิวมันจะมาอยู่ตรงตรงด้านล่างนะครับ อ่า ตัวดันชิวนี่มันจะเป็นเอานิ้วโป้ดันเนี้ย เอานิ้วชี้ดันก็ได้เอาเอานิ้วอะไรดันก็ได้นะครับ ดันตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นชิวใสมันจะดันข้างๆเนาะ จะดันข้างๆเอออันนี้เขาก็ทำมาแบบ แปลกๆดี แต่ก็สวยนะครับ เพราะว่าเวลามันครอบมันครอบชิวอ่ามันครอบช่องลมปากไปมันก็จะประมาณนี้ นี่ อันนี้ใส่เนี่ยล็อกปุ๊บนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ดันก็ดันขึ้นได้เลย อ่า ส่วนตอนถอด พีคนะครับ ตอนถอดพีคบางคนเรียกแก๊ปบางคนเรียกพีคนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ภาษาแบบเทคนิคเขาก็จะเรียกว่าพีคนะครับ ตอนถอดน็อตนะครับ ก็จะมี ดันปีกน็อตขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุน หมุนได้เลยนะครับ หมุนออกได้เลย นี่แกะให้ดู นี่ครับ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ตัวปีกน็อตนะครับ มันจะมันจะ ดันได้ขึ้นได้ด้านเดียวนะครับ ปีกมัน นี่ประมาณนี้ แล้วก็สองข้างนะครับ แล้วหมุนออกได้เลย นะครับ แล้วเขาจะมีสลักตรงกลาง นี่สลักตรงกลางก็คือตรงนี้ ตรงแท่นกลางตัวนี้นะครับ ตรงแท่นกลางตัวนี้นะครับ เราสามารถกด กด ตรงนี้นะครับ กดแล้วก็ดึงออกได้ ง่ายไหมง่ายมากเลยนะครับ นี่ปึ๊บ ถ้าเวลาเราจะประกอบกลับนะครับ โอ้งานสีดีมากเลยอ่ะ <laughs> ดูงานสีครับ งานสีแบบ พ่นข้างในแบบเนี้ยบมากนะครับ อ่า เวลาประกอบกลับนะครับ ก็ใส่ใส่สลักเข้าไปก่อน ให้มันดังกึกนะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปเหมือนเดิม อันนี้ก็คือการประกอบกลับของเขานะครับ ก็ ง่ายเนาะ เวลาเปลี่ยนชิลก็ไม่ต้องถอดพีคด้วย บางยี่ห้อต้องถอดพีคนะครับ แล้วเพื่อที่จะเปลี่ยนชิล แต่ว่า เอ่อเป็นห่วงในเรื่องของน็อตเขา นะครับ ถ้าให้ดีเนาะ ถ้าให้ดีก็ แกะมาหยอดกันคายสักนิดหนึ่ง <laughs> นะครับ เพราะว่าน็อตของ HJC หลายๆรุ่นเนาะ มีปัญหาเรื่องน็อตมันคาย แล้วก็น็อตหลุดหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จากที่ขายมาแล้วก็เจอประสบปัญหามาเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงเนาะ มันแก้ไขได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดี แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตดูเนาะ ตัว ตัวแกนพีคตรงกลางอะ ตรงแกนพีคตัวเนี้ยนะครับ เวลาเราจับอย่างเงี้ย บางคนเขาจะจับแบบอย่างเงี้ยเนาะ บางทีแบบมันก็งอกแงงนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสลัก นะฮะ แต่โดยรวมอะแข็งแรงดีนะครับ โดยรวมแข็งแรงดีนะครับ อาการที่พีคจะจะนั่นก็อาจจะมีถ้าเกิดว่าชิวหน้าของรถ ผู้ขับขี่เนี่ยตัดลมไม่หมดเนาะ ชิวหน้าก็อาจจะมีอาการแบบ สั่นได้นิดหน่อยนะครับ แต่ผมว่าไม่เยอะ แต่ผมว่าไม่เยอะ ไม่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างแข็งแรง เพราะว่ายึดสามจุดเนาะ ค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะครับ นี่ชิล Smoke ไป เดี๋ยวลองใส่ก่อน ผมไม่แน่ใจเรื่อง เอ่อ เรื่องแว่นเขาว่าแบบ แว่นเขาจะลงมาแบบ ประมาณไหน ครับ อันนี้ไซส์มันใหญ่กว่าผมเนาะ ผม แค่ test ให้ดูเฉยๆนะครับ มุมมองกว้างนะ มุมมอง กว้างแบบ กว้างเลยอะ กว้างชำเลืองเห็นนะ อืมอืม ตัวแว่นนะครับ ตัวแว่นก็คล้ายๆ ไอ เก้าหนึ่ง เนี่ยครับ ไอ เก้าหนึ่ง เหลือนิดเดียว เหลือเพราะว่า เอ่อ อย่างที่ผมบอกแหละคือคางมันยื่นออกไปเนาะ มันก็เลยทำให้เหลือ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ไอ เก้าหนึ่ง คางมันไม่ยื่นอ่ะ มันก็จะแบบแทบไม่เหลือนะครับ นี่ แต่โดยรวมก็ค่อนข้างโอเค ถ้าใส่ซ้อนกันนะ โคตรมืด ถ้าใส่ ถ้าใส่ซ้อนกับ กับ shield Smoke แล้วก็ sun visor นะครับ โคตรมืดมองไม่เห็นแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องข้อควรระวังของคนที่ขี่แบบช่วงโพเพหรือกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องระวังเนาะอ่าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ ตัวหมวกเขานะครับ รองรับ Smart HJC นะครับ Smart HJC ก็คือเป็นบลูทูธที่เป็นแบบ built-in นะครับของเขานะครับ ก็ผลิตโดยเซน่าเนาะมันก็จะมีให้เลือกประมาณ สาม รุ่น อันนี้เป็น Gen สองนะ Gen สองก็จะมี สิบ ถ้าเทียบเคียงเนาะก็จะเป็นตัว สิบ ตัว ยี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ นะครับ ที่ถ้าเทียบเคียงกับ กับตัว Gen สอง แต่ถ้าใครแบบอยากได้แบบเป็น Universal ใช้กับรุ่นปกติทั่วไปนะครับ ก็ ก็ไปซื้อติดได้ แต่ก็มันก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่า อ่า ถ้าถ้ามันหนีบเนาะถ้ามันหนีบมันก็จะเยื้องมาด้านหลังอย่างนี้ นะครับ ถ้าหนีบปุ๊บมันก็จะเยื้องมาด้านหลัง แต่ถ้าแปะก็จะต้องแปะแบบช่วงโซนนี้ นะครับอ่าบางยี่ห้อแปะได้บางยี่ห้อแปะมันก็จะแปลกๆหน่อย นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Alpha หกสิบ นะครับ ค่าตัว ค่าตัวจะมีสีพื้นนะครับ สีพื้นอยู่ หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ถ้าสีลายแบบนี้นะครับ สีลายแบบนี้อยู่ สองหมื่นเก้าร้อย นะครับ หมวกคุณภาพแบบดีอะราคาแบบไม่แพงด้วย ราคาถามว่าแพงไหมมันก็ประมาณนึงเนาะแต่แบบไม่ได้แพงแบบ ไม่ได้แพงจ๋านะครับ กับคุณภาพของเขาที่ได้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ HJC Alpha หกสิบ นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หมวกแนว Touring Adventure นะครับนี่โคตรคม ครับ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ HJC Alpha หกสิบ วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยว เอ่อมีอะไรมาแนะนำอีกก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตเอามารีวิวให้ ชมโดยละเอียดกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ร้านไบเกอร์คลับ ขายแต่ของแท้ศูนย์ไทย ไม่ขายของก๊อปจ้า